สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยเป็นผู้แก้ปัญหาโจทย์การบวกการลบแล้วนะคะ วันนี้เราจะลองมาเป็นผู้สร้างโจทย์ปัญหาเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องมีในวันนี้นะคะก็คือ กระดาษ เอ สี่ หรือสมุดค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะปฏิบัติงาน ใส่สมุดนะคะ ใครที่ไม่มีสมุดอนุญาตให้ใช้กระดาษ เอ สี่ ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะ หน้า เก้าสิบเก้า นักเรียนจะพบกับ รูปภาพของราคาสิ่งของต่างๆนะคะ มีรถเก๋งนะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รถสปอร์ต สิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท รถจักรยานยนต์ ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท จักรยานยนต์ขนาดใหญ่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวราคา สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ทาวน์เฮาส์ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ห้องชุดนะคะ หนึ่งห้อง ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็จะมี แหวนเพชรใช่ไหมคะ ราคา สองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อันสุดท้ายก็คือ ที่ดินนะคะ ราคา สิบสองล้านสี่แสน บาทค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ข้อมูลจากหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาพร้อมกับหาคำตอบค่ะ โดยคุณครูกำหนดให้นักเรียนเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหนึ่งข้อ และโจทย์ปัญหาการลบอีกหนึ่งข้อนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูเลือกมาสองอย่างก็คือ ที่ดิน และบ้านเดี่ยวนะคะ เมื่อเลือกจำนวนได้แล้วค่ะ ก็ดำเนินการสร้างโจทย์ปัญหาได้เลย คุณครูอ้อมตั้งว่าครูอ้อมนะคะ ต้องการซื้อที่ดินราคา สิบสองล้านสี่แสน บาท และต้องการสร้างบ้านเดี่ยวนะคะ หนึ่งหลังในราคา สามล้านเก้าแสน บาท สิ่งที่ถามก็คือครูอ้อมนะคะ ต้องเก็บเงินอย่างน้อยกี่บาทค่ะ จึงจะสามารถ ซื้อที่ดินและสร้างบ้านได้นะคะ จากโจทย์ปัญหาตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ครูอ้อมต้องการทั้งสองอย่างนะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคสัญลักษณ์การ บวกค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมใส่ กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ด้วยค่ะ เมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนักเรียนก็ดำเนินการหาคำตอบได้เลยนะคะ โดยคุณครูอ้อมก็คำนวณแล้วว่าครูอ้อมนะคะต้องเก็บเงินอย่างน้อย สิบหกล้านสามแสนแปดหมื่น บาท โอ้โห เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นความต้องการจากโจทย์ปัญหาเองนะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยก็สามารถสร้างโจทย์ปัญหาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยให้นักเรียนเลือกจำนวนจากหน้า เก้าสิบเก้า ได้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะเลือกอย่างอื่นได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนคุณครูนะคะ แล้วยังสามารถที่จะนำจำนวนตัวเลขจากที่นักเรียนคิดเองเนี่ยมาผสมกับจำนวนของสิ่งของต่างๆในหน้านี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่ เรามาดูที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคุณครูก็ยังเลือกเป็นบ้านเดี่ยวกับ ทาวน์เฮาส์นะคะ โดยคุณครูตั้งโจทย์ดังนี้ค่ะ คุณครูบอกว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยราคา สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ส่วนทาวน์เฮาส์นะคะราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท สิ่งที่คุณครูถามในโจทย์นะคะก็ถามว่าบ้านเดี่ยวราคามากกว่าทาวน์เฮาส์อยู่กี่บาท อ่า แสดงว่าในข้อนี้นะคะ เปรียบเทียบบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์เป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ คุณครูก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบดังนี้นะคะ ได้ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น ลบกับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมที่เรายังไม่ทราบค่า เมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วก็ดำเนินการหาคำตอบ คุณครูก็จะได้คำตอบนะคะว่าบ้านเดี่ยวนะคะ ราคามากกว่าทาวน์เฮาส์อยู่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาทค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะเสร็จอีกหนึ่งข้อนะคะ โดยที่นักเรียนก็สามารถดูโจทย์ปัญหาจากที่นักเรียนทำมาได้นะคะ ดูแนวทางจากตรงนั้นหรือดูแนวทางจากของคุณครูได้นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกจำนวนอื่นๆ จากในหน้า เก้าสิบเก้า ค่ะ สรุปงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหนึ่งข้อ โจทย์ปัญหาการลบอีกหนึ่งข้อ อย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมหาคำตอบนะคะ แล้วก็ทำการส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยทำใส่สมุดหรือทำใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ แล้วคุณครูฝากอีกหนึ่งอย่างนะ ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ สิบหก เนี่ย คุณครูจะสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งและหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทบทวนเนื้อหาต่างๆค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณครูก็จะมาทบทวนให้อีกรอบก่อนที่นักเรียนจะสอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ